nutpintochannel สวัสดีครับ กลับมาพบกับคลิปลุยเดี่ยวเที่ยวไต้หวันของผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สี่ วันสุดท้ายที่ผมจะอยู่ที่ไต้หวันแล้วครับ ที่แรกที่เรามาในวันนี้ก็คือ เอ เอ ดี หรือ Addictive Aquatic Development นะครับ ที่ที่เป็นตลาดปลาเช้าของไต้หวัน ซึ่งจะมีขายของสดๆมากมาย และที่สำคัญเราจะมากินซูชิกันที่นี่ครับ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยครับ
แล้วครับเช้านี้จริงๆก็ไม่เช้านะครับ เที่ยงแล้วของวันสุดท้าย ผมตัดสินใจมาที่ Addiction Aquatic Development หรือว่า เอ เอ ดี นะครับ เป็นตลาดปลาที่ราคาไม่แพงขายปลาดิบขายซูชินู่นนี่นั่น ผมจะมากินดีๆสักมื้อหนึ่งที่นี่ครับ ในนี้จะเต็มไปด้วยปลาสดๆ ของทะเลสดๆ มากมายนะครับ อะไรที่หายากๆเราหาได้ที่นี่หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นปูอลาสก้าเป็นบ่อๆเลยครับ คือสามารถมาเลือกได้เลยว่าจะเอาอะไรเท่าไหร่กี่กิโล อันนี้เป็นหอยหอยกระจูอะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร คือด้านล่างก็จะเป็นโซนของสดครับ ข้างบนขึ้นมาจะเป็นซูชิ เดี๋ยวผมเดินดูก่อน ตัวใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านบนกันครับ ว่าเขามีขายอะไรให้เรากินบ้าง หิวแล้ว นอกจากจะมีของสดๆแล้วนะครับเขายังมีแบบขายเป็นแยกชิ้นแยกส่วนด้วย มีทั้งเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อปลา มีทุกอย่างเลย อันนี้เหมือนแบบจะเป็นเศษๆชิ้นๆขายในราคาถูกๆ เก้าสิบบาทเองฮะ เยอะมากเลย คือถ้าถ้ากินเมืองไทย เก้าสิบ ก็คือแบบได้แค่ชิ้นสองชิ้นนะ อันนี้ได้มาทั้งแพ็คเลยครับ ไม่แพง อันนี้เป็น ซี่โครงปลาแซลมอนนะครับ เก้าสิบบาท อร่อย เดี๋ยวกินนี้เสร็จเดี๋ยวกินซูชิต่อ ทั้งหมดมันมี สามชิ้นด้วยกัน คุ้มมาก ตกชิ้นละสามสิบบาทเอง โอเคครับ หลังจากช้อปปิ้งเสร็จ ผมไม่สามารถจะอยู่ตรงนั้นได้จริงๆนะ เพราะว่าคนมันเยอะมากก็เลยเดินมา นิดนึงไม่มีคนเลยตรงนี้หาที่นั่งกิน อันนี้เป็นเซตแรกที่ผมซื้อมานะครับ ราคา สามร้อยยี่สิบ ข้างในจะประกอบไปด้วยแซลมอนสดๆ ประมาณ เจ็ด ชิ้น กุ้งสดเหมือนกันนะครับ อันนี้ ห้า ชิ้น แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นโอโตโร่ประมาณ แปดเก้า ชิ้นนะครับ สามร้อยยี่สิบ ผมว่าไม่แพง แล้วก็อันนี้เป็นซูชิเซต หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มีทั้งหมด หก ชิ้นด้วยกัน เดี๋ยวเรามาลองกินกันดูดีกว่าจ้ะ ชึบอันนี้เป็นหน้าตาของซูชินะครับ ประมาณนี้ หก ชิ้น ให้วาซาบิมาด้วยหนึ่งซอง บีบลงไป เริ่มที่แซลมอน เนื้อแซลมอนมันจะแบบกรึบๆอ่ะ คือไม่นุ่มไม่เละ มันกรึบๆอ่ะ แปลกๆว่ะ ไม่เคยกินอย่างนี้ ไม่เหมือนที่ญี่ปุ่นด้วย อาจจะชิ้นหนึ่งประมาณนี้ ใหญ่โคตร มันใหญ่มากจนคำเดียวไม่หมดอ่ะ มันดีกว่าแซลมอนอ่ะ มันนุ่ม มันไม่เหนียว มันไม่กรุบๆเหมือนแซลมอนเว้ย ยอมรับว่าอันนี้อร่อยกว่า โอโทโร่เนื้อลายอย่างดี วาซาบินิดๆ มันจะมีลายเนื้ออยู่ตรงกลาง แล้วก็มีมันตัดด้วยกัดแล้วมันจะกรึบๆนะครับ สำหรับคนชอบหนึบๆน่าจะชอบมั้ง แต่ผมไม่ชอบ แดกไงวะ ไม่เคยกินกุ้งอย่างนี้นะครับ มันเหมือนกุ้งแช่น้ำปลาไหม ก็คือกุ้งดิบอะครับ แต่หวานนะ ใช้ได้ เมื่อกี้พลาดไปแล้วทีหนึ่ง ดีกว่าเมื่อกี้เยอะเลย สรุปเลยแล้วกันนะครับ ครึ่งเช้าตลาดปลา เอ เอ ซี น่าตื่นตาตื่นใจตรงที่มีสัตว์น้ำให้ดูอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มีของกินเยอะมาก มีปูอลาสก้าผมไม่ได้กิน มันแพงนะ พันกว่าบาท มีหอยด้วยก็ไม่ได้กิน มันแพงครับ confirm ว่าที่ญี่ปุ่นอร่อยกว่านะ เรื่องปลาดิบ แล้วก็ประเทศไทยก็อร่อยกว่าด้วยบางอันช่วงบ่ายนะครับ ผมมาทุกคนมาที่สุดปลายสถานีของรถไฟสายสีแดงนะครับ จงเชียง สิ่งที่ผมจะพาทุกคนไปดูในวันนี้คือ เราจะเดินไปทางเส้นทางเดินเขานะครับ ขึ้นไปยังจุดสูงสุด ซึ่งมันจะมองกลับเข้ามาเห็นวิวเมืองทั้งหมด แล้วก็เห็นตึกไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งด้วยนะครับ ก็น่าจะได้เห็นวิวดีๆกันในวันนี้ ทิ้งท้ายก่อนกลับเมืองไทยนะครับ ไปดูกันดีกว่า สถานีจงเชียงเนี่ยมันก็ขึ้นมาเจอสวนสาธารณะเลยนะครับ ซึ่ง สวนสาธารณะของไต้หวันผมว่าเขามี เครื่องอำนวยความสะดวกดีมากนะครับ มีสระว่ายน้ำสนามบาสมีทุกอย่าง แล้วก็สงบมากๆด้วย มีเด็กมาเล่น ปั่นจักรยานเล่นกัน มีคนแก่มาวิ่ง แต่ผมสังเกตว่าวันนี้วันอาทิตย์เนี่ยเออคนไต้หวันเขาไม่ค่อยออกมานะครับ เมืองจะเงียบมากๆเลย ผมชอบมากเลย ผมเดินไปเรื่อยอะวันนี้ก็เดี๋ยวดูครับว่า ด้านบนวิวจะเป็นไงบ้าง ผมเจอทางขึ้นแล้วครับ เขาบอกว่าเดินประมาณ สิบห้า นาที ก็จะถึง มันเป็นจุดชมวิวที่เป็น เหมือนรูปหัวช้างเงี้ย แล้วก็จะเห็นวิวเมือง ตึกไทเป หนึ่งศูนย์หนึ่งด้วย แต่มันเมื่อยมากเลยว่ะ ค่อยๆไปนะ ตึงมาก มันชันมากเลยนะครับ ชันแบบ เปียกอะ เปียกทั้งตัว รอชมข้างบนแล้วกันเนาะ ทีเดียวไม่ไหวแล้ว ถึงแล้ว ฟินมากๆ ลมเย็นด้วยวิวดีด้วย ผมนี่อยากจะอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆ เพราะผมเมื่อยมากๆ เอาละครับ เราจะมาปิดทริปนี้กันก่อนผมจะกลับเมืองไทยนะครับ จะพาทุกคนไปขึ้นกระเช้าลอยฟ้าอีกครั้งหนึ่งแต่เป็นที่เหมากง อยู่ที่สถานีไทเปซูหรือสวนสัตว์ไทเปนั่นเอง จะเป็นไฮไลท์สุดท้ายของวันนี้นะครับ เราจะได้เห็นวิวทิวทัศน์ของไทเปอีกครั้ง ในยามค่ำคืนนะครับ จะได้เห็นแสงไฟต่างๆในเมือง เนื่องจากวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ที่นี่เขาก็จะปิดประมาณสามทุ่ม สามารถมานั่งกระเช้าได้ถึงสามทุ่มเลยนะครับ แต่วันธรรมดาจะปิดเร็ว เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าผมโชคดีมาก บรรยากาศก็คนไม่เยอะมากครับ ไม่พลุกพล่าน เพราะว่ามันอยู่ชานเมืองเลยแหละ ผมออกมาไกลเหลือเกิน <laughs> เข้ามาแล้วครับ ถ้ามีบัตร Easy Card ก็เดินขึ้นไปเลย ผมก็โง่เอาบัตรไปแตะที่เครื่องตั้งนาน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าบรรยากาศด้านบนเป็นไงบ้าง มีทั้งหมดสามสถานีด้วยกันนะครับ เอ้ยสี่สถานีดิ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ เราจะไต่ระดับขึ้นไปที่เหมาคงนะครับ ห้าสิบบาท จัดไป เข้ามาแล้วครับ ตอนนี้กำลังรอคิวนะครับ ถ้าของเรามันไปปั่นตัวในวงล้อข้างบนเมื่อไหร่ มันก็จะถูกตีออกไปด้านนอก ซึ่งมืดตื้อๆเลยว่ะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ว่าจะเห็นวิวอะไรหรือเปล่านะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยมันเร็วจังวะ อ๋อ คุณพระคุณเจ้า นี่คือ แสงไฟจากในเมืองครับเพื่อนๆ คือด้านบนน่ะไม่ค่อยเห็นนะครับ ผมเน้นด้านล่างแล้วกัน
และแล้วทริปนี้ก็ต้องจบลงนะครับ ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ผมก็มีความสุข ผมมีความทรงจำ แล้วก็มีประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยกับทริปนี้นะครับ การเดินทางครั้งนี้ได้มอบแรงบันดาลใจให้กับผมหลายอย่างมากๆ ทำให้เราได้กล้าไปพบเจอกับสิ่งใหม่ๆด้วยตัวเราเองครับ กล้าที่จะท้าทายความกลัว กลัวที่จะเดินทางคนเดียว กลัวที่จะสื่อสารไม่รู้เรื่อง แต่สุดท้ายทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ผมได้รับมิตรภาพดีๆจากทั้งคนไทยแล้วก็คนไต้หวัน ได้รู้ว่ารอยยิ้มมีอยู่ทุกที่ในโลกครับ และเราสามารถพบเจอมันได้ง่าย เพียงแค่เราเริ่มมอบรอยยิ้มให้กับผู้อื่นก่อนนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามมาจนถึงคลิปนี้ครับ คราวหน้าผมจะพาทุกคนเดินทางไปที่ไหน อย่าลืมติดตามกันดีๆกับ nutpintochannel ครับ วันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ